ครับนี่ร้าน runalarm นะครับ เกี่ยวกับสัญญาณการขโมย ตัวนี้เป็น MSX นะครับ15ไอ้125นะเป็นรุ่น125 MSX นะครับโอ้โหกำลังฮิตมากเลยรุ่นนี้นะครับ ยอดขายยอดจองถล่มทลายนะฮะ สีแดงนี่ก็เป็นสียอดนิยมเลยครับตอนนี้แซงสีขาวไปแล้วนะครับ ผมติดมานี่รู้สึกสีแดง 90% สีขาวเหลือ 10% นะครับติดสัญญาณขโมยเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นรถของคุณน็อตนะครับโอเค นะครับเวลาคนยุ่งปั๊บ นะครับมันการร้องเตือนนะครับ ตรงนี้เราตั้งไว้นิดนึงนะครับ ในกรณีที่ว่าเราแต่งของโชว์ตรง arm ตรงแฮนด์ตรงนี้เยอะนะครับเวลาใครเข้ามาโดน เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นการร้องเตือนระดับ2นะครับ ประมาณ10วิมันจุดละนะครับ ถ้าโดนเท่าอีกเนี่ยมันจะร้องเตือนประมาณระดับ3มีความยาวประมาณ15วินาทีถึง20วินาที เสียงหวอเสียงไซเรนจะดังขึ้น กว่านี้อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับแรกนี่มันก็ร้องเตือนประมาณสัก5วิ3วิมันหยุดละนะครับ อันนี้คือระบบมีเสียงนะครับ แล้วตั้งเบาไว้ในกรณีที่ว่าอย่างที่บอกเรามีของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการให้มันรบกวนชาวบ้านเรากดปิดเสียงได้ครับกดปิดเสียงนะครับ เวลาใครมายุ่งไฟมันจะขึ้น เห็นไหมฮะยุ่งปุ๊บไฟมันขึ้นเลย เห็นไหมฮะอันนี้มันก็พริบแป๊บเดียวเห็นไหมฮะเพราะว่าเป็นการกระพริบเตือน แต่เขาก็ยุ่งอีก ก็กระพริบนานขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้า เขายังไม่หยุดยุ่งเรานะครับ เอากุญแจหรือผีหรือว่าตัวทีเนี่ยมาแทงรูกุญแจเรานะครับ ระบบปิดเสียงของเราจะดีเป็นระบบมีเสียงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เขาจะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู ปิดสวิตช์ on แล้วนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ทำการสตาร์ทนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีทางสตาร์ทได้ นะฮะสังเกตได้เลยนะครับ เราอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับเขาแทงรูกุญแจเราพยายามที่จะสตาร์ทรถเราไปนะครับ ก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ แล้วระบบเสียงก็ทำงานขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันต่อไป Start ด้วยรีโมทนะครับ อันนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ผมยังยืนยันนะครับว่าการขโมยติดไว้เพื่อการขโมยนะครับนะฮะไอตัวฟังก์ชันตัวนี้ผมทำเสริมขึ้นมาเฉยๆนะฮะสนใจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ นะฮะ ก็ได้รีโมทไปได้เลยนะครับ ระบบหัวฉีดดับลงเรียบร้อยนะครับก็ขับไปปกติ นะฮะรอบวัดรอบก็ขึ้นปกตินะฮะ นะฮะดับเครื่องก็ปกตินะครับเพราะถ้าไม่ปกติระบบไฟหัวฉีดมันจะค้างนะครับขึ้นค้างโชว์นะครับแต่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าเมนหลักๆในไว้กันขโมยนะครับ เนาะ ก็ระบบต่อไปก็คือการตั้งระดับการสั่นสะเทือนมันตั้งได้4ระดับนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาสอนที่ ลูกค้าแล้วกันเนาะใครสนใจเดี๋ยวผมมาสอนให้อีกทีหนึ่งตัวต่อตัวดีกว่าเพราะเดี๋ยวฟังแล้วมันจะค่อนข้างงงนิดนึงเนาะ นะครับตอนนี้สัมภาษณ์คุณน็อตนิดหนึ่งเป็นไงบ้างครับเห็นการติดตั้งแล้วเห็นระบบการทำงานเขารู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นไหม
รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเลยครับ
รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นเนาะ
ครับ
ไปจอดที่ไหนกันนี้ว่า
จากที่ไหนก็อุ่นใจขึ้น
ไม่ต้องมานั่งพะวงแล้วรถเราจะอยู่ไหมมีคนจะแทงรูกุญแจเราไปไหมอะไร นะ ดูแล้วก็โอเคเนาะสินค้าเป็นไงบ้างครับดูแล้ว ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยนะรีโมทก็สวยสดงดงามนะเป็นสแตนเลสกันน้ำได้นะครับ
เยี่ยม
โอเคมีอะไรติชมแนะนำไหมฮะ
ก็ถือว่าดีครับยอดเยี่ยมใช้เวลาในการติดตั้งไม่นานครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากเลยเนาะคราวหน้าเราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งขอบคุณครับ